ครับ <coughs> สำหรับวันนี้ก็จะมาสาธิตเรื่องของการประยุกต์ Google Sheet แบบ Advanced ขึ้นนะครับ ต้องการสรุปผลคะแนนจากคณะกรรมการโดยเฉลี่ยนะครับ ซึ่งมาจากแบบฟอร์ม Google Form นะครับ สมมุติอันนี้เป็น Google Form ให้คะแนนนะครับ โดยแต่ละกรรมการก็จะพิจารณาการให้คะแนนแต่ละข้อ สมมุติมี สาม ข้อนะครับ พอแต่ละข้อนะครับ เราก็จะต้องมากรองข้อมูล สมมุติกรรมการชื่อ จี หนึ่ง จี สอง นะครับ ให้ระบุกลุ่มที่ส่งงานนะครับ คราวนี้เราจะมาลองเฉลี่ยคะแนนวิธีการนะครับ เราก็ต้องแปลงคะแนนตรงข้างหน้าก่อนนะครับ ให้เป็น score หนึ่ง score สอง แล้วก็ sum score ไว้เลยนะครับ ผมก็ใส่สูตร sum รอไว้เลยก็คือตัวนี้นะครับ บวกหรือใช้คำว่า sum มาเลยนะฮะ เผื่อในกรณีที่มีหลายข้อ ในกรณีเรามีสองข้อง่ายเลย แล้วก็ enter ไป คราวนี้ข้อที่หนึ่งเราก็มาแปลงไฟล์กันนะครับ มีข้อหนึ่งกับข้อสองตรงนี้นะฮะ ผม remark ออกมาข้างนอกก่อน จะได้ง่ายนะฮะ นะครับ คราวนี้ไอ้ตัวเนี้ยเราก็จะใส่เครื่องหมาย if นะฮะ เซลล์ที่ตรงกันบรรทัดเดียวกันนะครับ ดี สอง มีค่าเท่ากับอัญประกาศนะครับ ตามด้วยคะแนนแรกนะครับ กรณีที่มีหนึ่งคะแนน เอ่อ สองคะแนนนะครับ ต้องไออัญประกาศปิด เราก็ใส่คะแนนแต้มลงไปสองคะแนนนะครับ แล้วก็อัน อ่า คอมมาอีกทีนึงนะครับ ใส่ if นะฮะ ก็เหมือนเดิมครับที่เซลล์ ดี สอง เซลล์เดิมมีค่าเท่ากับถ้ากรรมการติ๊กหนึ่งคะแนน เราก็จะได้พารากราฟนี้ใส่เข้าไป Ctrl V และอัญประกาศปิดใส่หนึ่งคะแนนนะครับ แล้วถ้ากรรมการให้เป็นศูนย์คะแนนนะครับ เท่ากับอัญประกาศเปิด เดี๋ยวผมไปดูนิดนึงนะครับ ศูนย์คะแนนอ่ะไม่มีในกรณีที่เป็นศูนย์เลยนะครับนะอ่าที่เป็นศูนย์นะครับถ้าเป็นศูนย์ก็สมมตินะฮะกรรมการอาจจะให้เป็นศูนย์คะแนนเดี๋ยวนะฮะอาจจะผิดแบบฟอร์ม เดี๋ยวผมขอแปลงตัวนี้นิดนึงนะครับ โอเค กรณีที่กรรมการให้ศูนย์คะแนนคือนักศึกษาไม่ได้ตั้งใจทำมาส่ง แล้วก็ให้เป็นศูนย์คะแนน แต่ถ้ากรรมการไม่ตอบก็ต้องเป็นศูนย์คะแนนด้วยนะครับ เพราะนั้นนี่ก็คือโครงสร้างมันนะครับนะนี่คือโครงสร้างเรา enter ได้เลย ผม copy ออกมาให้ดูนะฮะตรงนี้เสร็จสมการที่หนึ่ง ถ้าเรามาดูนะครับ โครงสร้างมันก็ถ้าพบว่า ดี หนึ่ง เนี่ยในคอลัมน์ ดี สอง เนี่ยมีอันภายใต้อัญประกาศนี้ก็จะให้สองคะแนน แล้วก็เครื่องหมายคอมมาแล้วก็ถ้า ดี สอง เนี่ยเห็นไหม มีค่าเท่ากับหนึ่งก็จะให้หนึ่ง คอมมา ถ้า ดี สอง มีค่าเท่ากับศูนย์ก็จะให้ศูนย์แต่ถ้ากรรมการไม่ตอบอะไร เว้นว่างไว้ก็จะเป็นอื่นๆคือศูนย์นะนี่คือคือ decision making ตรงนี้นะครับ เช่นเดียวกันตัวนี้ก็มีสี่ สาม สองนะครับ อ่าแล้วก็ copy C สี่ สาม ออกมาก่อนนะครับ อ่า หลักการเดียวกันนะฮะสี่กับสามแล้วก็ สอง มีหนึ่งไหมเดี๋ยวลองดูนะฮะ อ่า แล้วก็ หนึ่งอ่าในกรณีที่ เป็นตัวนี้นะครับแล้วก็มีศูนย์ไหมอ่าลองดูมีศูนย์นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นข้อ ตัว score สอง ตรงนี้นะครับก็เหมือนเดิมครับ เราก็ใส่ if นะ แบบเดียวกัน นะครับ แล้วก็เลือกที่เซลล์ ตัวนี้นะครับมีค่าเท่ากับสี่ก่อนเลยอัญประกาศเปิด นะฮะแล้วก็ใส่ C นะพารากราฟนี้อัญประกาศปิด นะครับขออภัยอัญประกาศปิด คอมมาสี่ก่อนแล้วก็คอมมา if เซลล์เดิม เท่ากับ อัญประกาศเปิดถ้ากรรมการเลือกสามล่ะไม่ได้เลือกสี่ เราก็ต้องอัญประกาศปิดให้สามคะแนนคอมมาสามคะแนนแล้วก็ถ้า เปิดกรรมการเลือกเซลล์เดิม กรรมการไม่ได้ให้สี่ไม่ได้ให้สาม อ่าแล้วก็อัญประกาศเปิดไว้ให้สองไหม อ่าถ้าใช่ตรงกันอีกก็เราก็ให้สองแต่ถ้าไม่ตรงเช็คใหม่ if กรรมการให้เป็นหนึ่งไหม นะครับถ้าให้เป็นหนึ่ง นะครับ ก็ต้องตรงกันกับ keyword นี้แล้วก็ให้หนึ่งถ้าไม่ตรงอีก เซลล์เดิมเนี่ยตรวจอีกทีนึง ให้เป็นศูนย์หรือเปล่า กรรมการเลือก option ศูนย์หรือเปล่าอย่าลืมอ่ะใส่เท่ากับอัญประกาศเปิด แล้วก็ ขออภัยนะฮะนะแล้วก็อัญประกาศปิดคอมมาศูนย์แต่ถ้ากรรมการไม่ตอบแล้วก็คอมมากรรมการต้องใส่ศูนย์ enter อ่ะก็จะถูกต้องเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราได้สามชุดเราก็ copy ลงมาเลย นะ โอ้ขออภัยเมื่อกี้ไปกด บัง ให้ตรงนะครับเมื่อตรงแล้ว เราก็มาเก็บ Data ตรงนี้นะครับ ในกรณีที่กรรมการยังตอบไม่เสร็จ เราก็เตรียมข้อมูลรอไว้เลยถึงร้อยเลยนะฮะ ถึงร้อยอ่ะ สมมติมีกรรมการร้อยคน อาจจะตรวจร้อยทีมนะครับ เราอาจจะเผื่อเผื่อไว้นะครับ จริงๆมี แปดสิบ ทีม แล้วก็เผื่อไว้ร้อยทีม สมมตินะครับ เราก็ไปตั้งเป็น Data Set นะครับ ตั้งชื่อไปที่เมนู Data แล้วก็ Name Range สมมุติผมตั้งชื่อว่า Data หนึ่งเลยนะฮะ กด Done นะครับอ่าสมมุติอ่าเขาบอกว่ามีแล้วอ่าศูนย์ศูนย์หนึ่งอ่าแล้วกันอ่าได้ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะแล้วก็กดสร้างชีตใหม่ เพื่อไปสรุปอีกเซลล์หนึ่งจะได้ไม่กวนเออไปสรุปอีกชีตหนึ่งไม่กวนกับชีตต้นฉบับนะครับ เราก็ไปที่เท่ากับ query อ่าเราก็เลือก query เลย แล้วก็ใส่ชื่อชื่อ dataset เมื่อกี้ศูนย์ศูนย์หนึ่งของเราถูกไหมตัวเนี้ยอ่าใส่ให้ตรงนะฮะถ้าตรงแล้วมันจะขึ้นสีส้ม ถ้าไม่ตรงมันจะไม่ขึ้น แล้วก็ตามด้วย query ก็คือใส่อัญประกาศนะในที่นี้เราก็จะใช้พิมพ์ใหญ่หมดเลยนะฮะ select select อะไรเนี่ยคล้ายๆตัวนี้เห็นไหมเราก็มาดูคอลัมน์ก่อน จากชีตเนี่ยเราจะใช้คอลัมน์อะไรในการสรุปทีมคอลัมน์ C ใช่ไหมฮะคอลัมน์ C เป็นชื่อทีม แล้วก็ใช้คอลัมน์ C select อ่าคอลัมน์เลือก C เห็นไหมฮะ แล้วก็ใส่ไปว่าเป็น comma average นะครับ เอ วี จี เราจะเฉลี่ยค่าอะไรครับ ไปดูชีตอ่า G นะเราไปดูว่าเราจะสรุปค่าอะไรบ้าง มี G H I นะครับ ที่เราจะเฉลี่ยค่าคะแนน score เราก็ใส่เป็น G ใหญ่นะครับนะแล้วก็ comma average อีกตัวหนึ่ง H comma average I ทั้งหมดเนี่ยให้ group by C ก็คือเรียงตามชื่อทีมนะครับ อยู่ภายใต้อัญประกาศแล้วก็คอมมามีบรรทัดหนึ่งไหม มีบรรทัดที่เป็น header ไหม ถ้ามีใส่หนึ่ง ถ้าไม่มีใส่ลบหนึ่ง ในกรณีนี้เรามีนะฮะ อ่า พอเรากด enter เห็นไหมฮะ นี่คือสูตรเต็มๆนะครับ เราก็จะได้แต่ละทีมมาเลย เห็นไหมฮะ แล้วก็มีค่าเฉลี่ยของทุกทีมที่กรรมการให้มานะครับ เราอาจจะใส่เขาด้วยก็ได้ว่ากี่คนนะครับ เขากรรมการว่ามีกี่คนใช่ไหมกรรมการตอบมาแล้วหนึ่งคนสำหรับทีมนี้กรรมการเลือกสองคนอ่าเนี่ยเป็นต้นนะครับอ่าโทษทีกรรมการอาจจะอยู่ที่คอลัมน์อ่า B นะ B คือชื่อสกุลนะครับ เราเปลี่ยนใหม่ได้นะฮะ คลิกเข้าไปที่เซลล์ เอ หนึ่ง แล้วก็เลือกเขา B อ่านะหลักการเดียวกันก็คือจะเข้าตามชื่อสกุล อ่านี่ไงเราก็จะได้ข้อสรุปที่เราจะไปสรุปคะแนนของแต่ละทีมได้เลยครับว่าทีมไหน maximum ได้คะแนนสูงสุดทีมไหนได้น้อยสุดที่คอลัมน์ D ตัวนี้เห็นไหมฮะ นี่ก็จะเป็น ตัวอย่างนะครับที่ท่านสามารถประยุกต์ Google Sheet จาก Google Form นะฮะเอามาสรุปผลเพื่อนำไปใช้ในการ สรุปคะแนนต่อไปนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์นะกดติดตามและกดแชร์ไว้นะครับถ้าคิดว่าข้อมูลนี้จะเป็นเทคนิคลัดอันหนึ่งที่ทำให้งานของเราเร็วขึ้นในการประมวลผลข้อมูลนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วไว้เจอกันในวิดีโอตอนหน้า เมื่อมีวิดีโอแจ้งเตือนไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ